สวัสดีครับ พบเจอกับผมกับเซียนตัวใหญ่ นะครับ สำหรับคลิปนี้ได้เป็นพระสมเด็จมาให้ชม นะครับ สมเด็จองค์ที่ผมถือเนี่ย นะครับ ก็จะตีลงทางสายวัดระฆัง นะครับ เพราะพิมพ์ก็ไปทางนั้น นะครับ พิมพ์ก็ไปทางนั้น เส้นซุ้มพิมพ์พระ นะครับ พิมพ์ก็ไปทางนั้น โซนเนื้อหา นะครับ วัดระฆังนี่จะประกอบไปด้วยห้าพิมพ์หลักนะครับ ก็จะมีพิมพ์ใหญ่พิมพ์ทรงเจดีย์พิมพ์ฐานแซม พิมพ์เกศบัวตูม แล้วก็อีกพิมพ์สุดท้ายก็พิมพ์ปกโพ นะครับ ก็ เอ่อวัดระฆังก็จะประกอบไปด้วยผงวิเศษห้าชนิด ผงปัทมัง ผงอิทธิเจ ผงมหาราช ผงพุทธคุณ แล้วก็ผงตีนิสิงเห นะครับ แล้วก็จะมีพวกเกสรดอกไม้ พวกปูเปลือกหอย พวก เอ่อกล้วยน้ำว้า พวกข้าวสุกอะไรพวกนี้หลายๆอย่าง แล้วก็ จะประสานด้วยพวกน้ำมันตังอิ้ว พวกน้ำอ้อยเป็นตัวประสานไปนะครับ องค์นี้เป็นพระที่ผมดูแล้วโซนเนื้อหาเขาดูหนึบนุ่มดี นะครับ โซนเนื้อหาดูหนึบนุ่มดู ดูสนุกดูมันดี นะครับ วัดระฆังนี่เป็นวัดที่เป็นพระสมเด็จวัดระฆังนี่ถือว่าเป็นอะไรที่ ใครยมค่อนข้างที่จะมากอยู่แล้ว นะครับ แต่ก็ถ้าจะไปเช่ากับมือใหญ่ก็แพงนะครับ ฉะนั้นก็ต้อง ดูเอานะครับ อาศัยความสามารถเอา นะครับ ชอบเช่าในสิ่งที่เราคิดว่าเราเช่าไหวเราซื้อไหวนะครับ เท่านั้นเอง นะครับ ทุกอย่างก็ต้องอาศัยความสามารถของตัวเองนั่นแหละนะครับ ถ้าไป ใช้แต่ความสามารถคนอื่นอย่างเดียวบางทีเราก็ ต้องเชื่อเขาอย่างเดียวนะนะครับบางทีถ้าเราพอจะมีความรู้บ้างก็ดีนะนะครับ ก็จะ เขาเรียกว่าไงนะ ก็จะ สามารถ เช่าพระเองได้เลยประมาณนี้นะครับ ก็สมเด็จก็พุทธคุณก็ถือว่าครอบจักรวาลอยู่แล้วนะครับ ในตามหายมโชคลาภคงกระพันชาตรีแคล้วคลาดอยู่แล้วพระสมเด็จนี่ นะครับ ครอบจักรวาลอยู่แล้วล่ะนะครับอ่ะโอเคสำหรับคลิปนี้ก็ ผมได้เป็นสมเด็จวัดระฆังนะครับ พิมพ์ฐานแซมให้ชม คลิปหน้าเจอผมใหม่ขอขอบพระคุณนะครับสำหรับการติดตามรับชมรับฟัง นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมด้วยขอบคุณมากครับสวัสดีครับ